สวัสดีครับเพื่อนๆผมเอกพันไม้นะครับผมนะฮะวันนี้ก็อดที่จะไม่ได้อีกแล้วครับอดจะโชว์นะครับผมต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองกิ่งกระโดงทรงสวยๆให้กับพี่น้องได้ดูกันอีกแล้วนะครับผมก็มีพวกพี่ๆถามกันมานะครับเพราะว่ากิ่งกระโดงทรงสวยๆยังมีอีกไหมนะครับผมเรายังมีอยู่ตลอดนะครับไม่มีการหมดนะครับกิ่งกระโดงทรงสวยๆนะครับผมนะฮะก็หมอนทองไซส์100 บาทครับผมเป็นไซส์พระเอกของเรานะครับก็ลูกค้าก็ตอบโจทย์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นไซส์นี้ครับ add กันมาได้เลยนะครับออเดอร์เข้ามาได้เลยนะครับผมรับประกันว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะสายพันธุ์ตรงปกชัดเจนนะครับผมนะตรงที่ร้านซุ้มป่าเด็งพันไม้นะครับไว้ใจเอกพันไม้ได้เลยนะครับผมรุ่นนี้ก็อยู่ในถุงเบอร์6x12เบอร์5x12นะครับผมนะดูกันได้เลยนะครับผมความสูงก็ต่ำสุดก็80เซนติเมตรนะสูงสุดก็1เมตรเลยทีเดียวนะครับผมก็ไล่เลี่ยกันไปนะครับผมนะก็สำคัญต้นสวยต้นสมบูรณ์แข็งแรงทนทานเป็นใช้ได้นะครับผมนะนี่ครับผมยกตัวอย่างดูกันก่อนนะครับโอ้โหนี่ครับผมนะกิ่งกระโดงเป็นแบบนี้ครับผมกิ่งออกกิ่งจะหมุนรอบทิศนะครับผมนะต้นตรงทรงสวยนะประมาณนี้นะครับผมนี่รอยต่อชัดเจนแน่นอนนะครับผมนะ หมอนทองกิ่งกระโดงทรงสวยๆครับติดต่อเอกพันไม้ได้เลยนะครับนี่ครับคิวต้นได้เลยนะครับผมนี่ ชัดเจนแน่นอนนะครับผมนะแข็งแรงทนทานนะครับ นี่ ก็ตามนี้นะครับผมเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ0898079761นะครับ โทรคุยกับเอกพันไม้ได้เลยนะครับผมนะติดต่อสอบถามได้นะครับทุกเวลาเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอกพันไม้ด้วยนะครับผมนะฮะต้นพันธุ์สวยๆงามๆรอท่านอยู่นะครับชั่วโมงนี้เราก็จัดส่งกงโรไปรษณีย์นะครับผม100ต้นก็ยังจัดส่งฟรีอยู่นะครับพี่น้องครับผมก็ฟังไม่ผิดนะฮะ100ต้นก็ยังจัดส่งฟรีอยู่นะครับผมค่าส่งต่างๆทางร้านเราจัดการให้เรียบร้อยนะครับผมรอรับของหน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ